สวัสดีนะครับผม วันนี้เราจะมาทำบุญกันนะครับ รถ ไปแห่กองกฐินนะท่านผู้ชม อยู่ที่ท่าตะโกนะครับอันนี้อยู่วัดเขาน้อยนะ อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ โอ้มากับคาราวานของอีต๊อกซิ่งนะครับ มาเลยโอ้ แหมท่ออย่างลั่นนะ <laughs> มีแต่คันเด็ดๆทั้งนั้นนะท่านผู้ชม แถวนี้เขาจะใช้รถ อีต๊อกนะครับ แห่เพราะว่ามันเป็น รถที่ว่าเข้ามาในชีวิตของชาวชนบทแล้วนะครับ ทุกบ้านต้องมีนะครับผม โอ้ป๋าซิ่งจังเลย อ่า ประมาณสิบสามคันนะครับท่านผู้ชม สิบสาม สิบสี่คัน โอ้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราเดินมาข้างหน้ากันดีกว่า ชอบคันไหนก็ เอาไปทำตามได้นะครับแต่ว่ารูปทรงเขาก็จะคล้ายๆกันทั้งหมดนะครับ โอ้สุดจัด อ๋อ อันนี้ต้นพระป่าจะอยู่ตรงนี้ <laughs> อ่าอันนี้แห่พระ นี่นะครับ เทเลอร์นะครับนำขบวนนะครับ เพราะว่าเทเลอร์ต้องมีพระพุทธรูป โอ้ ต้องเป็นรถแห่แล้วมั้งเนี่ยนำขบวนเนี่ย สาธุ นี่นะครับมีพระประธาน นี่ อันนี้ตอกนี่ไม่เหมือนใครเพราะว่าเป็นรถ รถเข็นรถย่ำนานะครับ โอ้เยอะ มาแล้ว โอ้คันนี้สาวๆเพียบเลยอ่ะ <laughs> ว่าดูมีแต่อีต๊อกทั้งนั้นนะครับ โอ้ ยังไม่หมดอีกนะครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปในตลาดกันนะครับ โอ้ กระทิงแดง ซุปเปอร์ เค เอส ปุ๊บไอ้โอ้ย โอ้ เจ๊เมาแล้วเจ๊เมาแล้ว <laughs> โอ้แหนบเด้งดีจังเลยอ่ะ ปุ๊บ โอ้อันนี้ท่อออกหน้าด้วยนะ โอ้คันนี้เท่งเลยอ่ะ โอ้คันนี้ท่ออย่างเท่อ่ะท่านผู้ชมออกหน้าคู่วะ สุดยอด หมดแล้ว
คันนี้ใหญ่จังวะ
โอ้
คันนี้มันล่มเลยอ่ะ
<laughs> ใหญ่กว่าชาวบ้านเราช่องกันเลยคันนี้ <laughs> เต็มเลยเบียดกระจกรถมาเนี่ย <laughs> โคตรใหญ่อ่ะทุกคนดูดิ โอ้สีม่วง คันนี้ใหญ่มากนะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ